สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะ พี่ๆค่ะพบกันเช่นเคยกับน้องราพี อี พี ที่ สองแปดห้า นะคะ พี่ๆค่ะ สองแปดห้า ประจำเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มกราคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่อง พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋าหนึ่งชุดนะคะ พี่ๆค่ะหนึ่งชุดเช้านี้ ยี่สิบเอ็ด รายการค่ะ เปิดรายการละ สามร้อย บาททุกองค์นะคะ สององค์ ห้าร้อย บาทแล้วจะส่งฟรีค่ะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหน โทรทักไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะ ศูนย์เก้าเก้า ค่ะ ศูนย์แปดสี่ หนึ่งห้าหก หนึ่งศูนย์เก้าสอง ห้าสี่สาม เก้าหกหนึ่งศูนย์ นะคะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ หนึ่งวันมาสองรอบจ้ะพี่จ๋ารอบเช้ารอบเย็น รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป เก้าโมงเช้าจ้ะพี่จ๋า รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป ห้าโมงเย็นนะคะ วันนี้มาช้าจ้ะพี่จ๋า พอดีเพิ่งกลับมานะคะ กลับขอโทษพี่ๆด้วยค่ะ รายการที่หนึ่งเหรียญหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอยุธยานะคะ ด้านหลัง อนุสรณ์หนึ่งร้อยปีหลวงพ่อปาน สองห้าหนึ่งแปดจ้ะพี่จ๋า หลังยันแบบนี้นะคะ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคอยุธยารายการที่หนึ่งค่ะ สองจะเป็นเหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีหนึ่งเจ็ดต่อโค้ดนะคะ หลังยันตะก้อแล้วก็ล้อมยันค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ รายการที่สามเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ พี่ๆถามมาเยอะมากค่ะพี่ขาวันก่อนน้องรับพี่ได้มาองค์หนึ่ง วันนี้ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งองค์นะคะพี่ๆขา นี่รายการที่สาม จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการที่สี่เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ เป็นเนื้อนวะแบบนี้เลยค่ะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกรุ่นซื้อที่ดินค่ะ หนึ่งศูนย์ห้าสี่สามหนึ่ง นะคะ ต่อโค้ดด้วยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่ห้าเป็นเหรียญอาแปะลงสีค่ะ รุ่นหนึ่งนะคะ ต่อโค้ดหมายเลขเจ็ดห้าหนึ่งแล้วก็โค้ดภาษาจีนแล้วก็ตรงกลางคำว่ารวยค่ะ เหรียญอาแปะลงสีนะคะเป็นทองแดงค่ะพี่ขาเป็นเหรียญทองแดงเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะรายการที่ห้า หกเป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ มาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นยันตุ๊กตาค่ะเขียนว่าหลวงพ่อกวยนะคะ มาพร้อมกรอบสวยๆเลยค่ะมาคู่กันกับเจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ เป็นกระไหล่เงินสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะรุ่นฉลองเรือนไทยค่ะ เป็นกระไหล่เงินแบบนี้นะคะหนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะสององค์ห้าร้อยบาทค่ะรายการที่แปดจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขา เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ทวดค่ะ ด้านหลังจะเป็นปีศูนย์ห้านะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสค่ะ รายการที่หกเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด มาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า ลงยาหน้ากากทองด้วยนะคะ นี่เหรียญโง่เฮงจ้ะพี่จ๋าวาสนาดีมีเงินล้นหลาม มีโค้ดนะคะหมายเลขโค้ดก็มีนะสามเจ็ดศูนย์ มาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่เก้า สิบเป็นสมเด็จเกศชัยโยค่ะ ลงรักปิดทองค่ะรักล่อนๆแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จเกศชัยโยเจ็ดชั้นจ้ะพี่จ๋า สวยๆเลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาค่ะ พัทลุงอายุแปดสิบห้าปีพศสองพันห้าร้อย สิบเก้าค่ะ มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลย สิบสองเป็นเหรียญโล่หลวงพ่อโสธรลงยาค่ะ ด้านหลังที่ระลึกในการสร้างพระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหารแปดริ้วจ้ะพี่จ๋า รายการที่สิบสามมาคู่กันนะคะสิบสอง สิบสามองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อโสธรพิมพ์สามเหลี่ยม สองหน้าค่ะ มาพร้อมเลี่ยมสวยๆเลยนะคะ รายการที่สิบสี่เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าสองสี่หกศูนย์เอ่อขอไปค่ะสองสี่หกหกนะคะห่วงเชื่อม หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ สิบห้าเป็นเตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ หลังเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋า รายการที่สิบหกค่ะ เป็นพระกิ่งเจ้าคุณนอค่ะ กิ่งเจ้าคุณนอหลังเป็นยันน้ำเต้านะคะ ปีสองพันห้าร้อยแปดค่ะ วัดเทพศิรินทร์กรุงเทพนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเลย สิบเจ็ดองค์นี้สวยมากจ้ะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อทบ พี่ๆดูใบหน้าใบตาท่านนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อแบบ สวยๆค่ะพี่ขา หลวงพ่อทบปีหนึ่งแปดนะคะ พี่ๆดู สวยมาก แล้วก็สิบแปดจะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ หลังยันห้า สองสี่หกเก้านะคะ รายการที่สิบเก้าจะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่หมุน รุ่นเสาห้าบูชาครูค่ะ มีโค้ดด้วยนะคะ สวยนะคะพี่พี่ขา ต่อโค้ดสองจุดเลย รายการที่ยี่สิบเหรียญหลวงพ่อรุ่นค่ะ เป็นเหรียญเก้ายอด หลวงพ่อรุ่น ห่วงเชื่อมนะพี่นะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่ขา สองสี่หกศูนย์เลยจ้ะ หลังยันแบบนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นแหวนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ ด้านหน้าตรงหัวแหวนจะเป็นเหมือนล็อกเก็ตท่านเลยค่ะ สวยนะคะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทค่ะ สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์แปดสี่ หนึ่งห้าหกหนึ่งค่ะ ศูนย์เก้าสอง ห้าสี่สาม เก้าหกหนึ่งศูนย์ค่ะ สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ